สวัสดีครับ ผมตั้งกวางจือสงฮวงจุ้ยรวงจริงครับ วันนี้นะพูดถึงเรื่องเอ่อ เอ่อชัยภูมิอ่ากับ กับดาวของฮวงจุ้ยด้วยนะ วันนี้นะจะพูดถึงว่าเอ่อเหล็กเรียงเก่งอ่าฮวงจุ้ยเอ่อที่เกี่ยวกับเหล็กเรียงเก่ง ควรจะต้องเป็นฮวงจุ้ยอย่างไหนครับและก็ต้องเกี่ยวกับดาวอะไรครับ เพราะดาวของฮวงจุ้ยนะส่วนใหญ่ใช้เก้าดาวนะ เก้าดาวเก้าดาวนั่นนะ ที่จะส่งผลให้เหล็กเรียงเก่งก็คือหนึ่งกับสี่นะก็คือ ดาวหนึ่งกับดาวสี่ ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งเกี่ยวกับสติปัญญานะ ดาวสี่ก็เกี่ยวเกี่ยวกับวิชาการ นะ หนึ่งกับสี่สองดาวนี้ เราก็จะมีมีผลทำให้เหล็กเรียงเก่งอ่าและดาวแบบนี้นะ มีหลายชั้นด้วย อันเนี้ย วันนี้ผมจะให้ทุกคนเรียนรู้กับ พุงเลิม อ่าที่นี่นะวันวันวางผังได้หลายอย่าง จากพื้นฐานเราต้องดูพุงเลิม พุงเลิมอันนี้เรียกเรียกว่าหงวงตั้งปัวเนี่ย เอ่อเลขหนึ่ง ประจำอยู่อยู่ที่เหนือ อ่าเลขสี่ประจำอยู่ที่ตะวันออกเฉียงใต้เราเรียกว่าบุ่งเชียงอู่ ให้เหล็กนะ โต๊ะเตียงหรือเตียงนอนหรือประตู อยู่ในทิศเหล่านี้นะก็จะทำให้เหล็กเรียงเก่ง นะ เช่นอันนี้ เขาเปิดประตูอยู่ที่เหนือ อยู่ที่เหนือเนี่ย ก็เป็นเลขหนึ่งเนี่ยประตูเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็เตียงนอนก็อยู่ที่ ตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ภูมิเดิมเป็นเลขสี่ เกี่ยวกับบุ่งเชียงเกี่ยวกับวิชาการใช่ไหมเด็กคนนี้นะ ก็คือ เอ่อหัวเอ่อหัวเตียงดู ออกเฉียงใต้ประตูดูที่ เอ่ออยู่ที่เหนือ อ่าคนนี้เด็กคนนี้เรียนเก่งเรียนเก่งมากครับ ส่วนใหญ่สอบสอบได้ที่หนึ่งนะแล้วมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับลวงเขาด้วย แล้วก็ ลวงเอ่อลวงเรียนเก่งนะฮวงจุ้ยก็ก็เป็นฮวงจุ้ยที่เรียนเก่งอ่าอันนี้เรียกว่าซีอีกตังเก่ง อ่าครับ